ครับ เมื่อ ทำชั้นที่2เสร็จไปแล้วนะครับ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ เหลืองให้เต็มนะครับ ซึ่งในกรณีนี้มันจะต้องใช้สูตรนะครับ เนี่ยโดยที่ว่าให้เพื่อนๆดู แกนสีเหลืองนะครับ แล้วดูว่า มันเป็นรูป L กับด้านหรือเปล่านะครับ นี่คือ L กับด้านนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น L กับด้านนะครับ ให้เราใช้สูตรนี้นะครับ คือ ขวาลงครับ หน้าทวน บนทวน หน้าตาม บนตาม ขวาขึ้นครับ จากเมื่อกี้ที่มันเป็น L นะครับ มันก็จะมีเม็ดนี้เพิ่มขึ้นมา แต่มันยังเป็น L อยู่นะครับ เราก็ใช้สูตรเมื่อกี้อีกครั้งครับ ขวาลง หน้าทวน บนทวน หน้าตาม บนตาม ขวาขึ้นครับ จากที่มันเป็น L เมื่อกี้นะครับ มันกลายเป็น รูปอื่นไปแล้วนะครับ ให้เราทำอีกครั้งหนึ่ง จนกว่ามันจะเป็นเครื่องหมายบวกครับ ขวาลง หน้าทวน บนทวน หน้าตาม บนตาม ขวาขึ้นครับ เห็นไหมครับ จากที่มันเป็น L เมื่อกี้นะครับ คราวนี้มันก็จะกลายเป็นบวก นะครับ เราจะมาลองดูอีก ลูกหนึ่งนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็น L มาก่อน นะครับ เริ่มแรกถ้ามันไม่ได้เป็น L เราทำให้มันเป็น L นะครับ ก็คือใช้สูตรเมื่อกี้ครับ ขวาลง หน้าทวน บน ทวน หน้า ตาม บน ตาม ขวาขึ้นครับ นี่นะครับ บางครั้งมันอาจจะออกมาเป็นบวกเลย หรือมันอาจจะ มาเป็น L นะครับ เราก็ทำถ้ามันเป็น L อยู่แล้ว เราก็ทำให้มันเป็นบวกอย่างนี้นะครับ ครับ เมื่อเราได้ เป็นบวกแล้วนะครับ โดยไม่ต้องสนใจ สีเหลืองตรงอื่นที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมันเป็นบวกแค่นี้นะครับ ให้เราใช้สูตรต่อเลยนะครับว่า ขวาขึ้น บน ตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น และบนตาม2รอบนะครับ 1 2 และขวาลงครับ มันยังเป็นบวกอยู่นะครับ ให้เราใช้สูตรเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขวาขึ้นบนตาม ขวาลงบนตาม ขวาขึ้นบนตาม2รอบครับ ขวาลง นี่นะครับ มันก็ยังคงเป็นบวกอยู่นะครับ ใช้อีกครั้งนึงครับ ขวาลงบนตาม ขวาขึ้นตาม2รอบ ขวาลงครับ เป็นอยู่นะครับ อีกครั้งครับ นี่นะครับ จากที่เมื่อกี้มันเป็นบวกแล้วนะครับ เราจะต้องทำให้มันเป็นรูป ปลาตะเพียนนะครับ ให้นำหัวปลาตะเพียนไว้ทางด้านล่าง ซ้ายมือนะครับ แล้วให้เราใช้สูตรเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น บนตาม2รอบนะครับ ให้ขาวนำมาติดกัน แล้วขวาลงครับ เท่านี้ครับ เหลืองก็จะเต็ม มาดูอีกอันนึงนะครับ มันเป็นบวกแล้วนะครับ ให้ใช้สูตรบวกนะครับ ก็คือ ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้นครับ บนตาม2ครั้ง ขวาลงครับ นี่ครับ เป็นรูปปลาเลยนะครับ เราก็ให้นำหัวปลา เมื่อกี้นะครับ ให้นำหัวปลามาไว้ด้านซ้ายมือล่างนะครับ ก็ใช้สูตรครับ ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น ตาม2ครั้งครับ ขวาลงครับ เหลืองก็จะเต็มครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำเหลืองเต็มนะครับ